สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะครับผมในวันนี้เนี่ยผมก็จะพาท่านผู้ชมเนี่ยมาฟาร์มเงินในเกม Genshin ให้ได้100ล้าน M กันนะครับผมซึ่งวิธีนี้มันเป็นวิธีที่สามารถใช้ได้จริงๆนะครับผมลองมาหมดแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นคนเติมมากเติมน้อยเนี่ยสามารถที่จะมีเงิน100ล้าน M ตรงนี้ได้เหมือนกัน นะครับผมแล้วผมจะขอเปิดกระเป๋าให้ท่านผู้ชมดูนะครับผมว่าผมเนี่ยมีเงิน100ล้าน M จริงๆนะครับผมไม่ใช่การตัดต่อหรือว่าขี้โม้แต่อย่างใดนะครับแต่ว่าหามาได้จริงๆนะครับผม100ล้าน M ตรงนี้ นะครับในวิธีแรกหรือว่าวิธีที่1นี้นะครับผมก็จะเป็นการเก็บเงินจากกิจกรรมนั้นๆนะครับผมที่ผมได้เรียกว่านั้นๆเนี่ยก็เพราะว่ากิจกรรมของแต่ละ patch เนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะครับของที่ท่านผู้ชมเนี่ยก็อาจจะเป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่ผมได้เจออยู่ณตอนนี้แล้วนะครับผมของผมเนี่ยมันเป็นวิจัยผลึกนะครับผมในณปัจจุบันตอนนี้นะครับผมก็เงินที่ได้จากการลงด่านแต่ละด่านเนี่ยก็จะประมาณ 60,000 Mora นะครับผมถ้าผมทำแต้มได้ถึง 2,000 แต้มตรงนี้ นะครับผมถ้ารวมทุกด่านแล้วเนี่ยก็จะประมาณ 3-4 แสนเลยนะครับผมซึ่งจำนวนเงินตรงนี้มันเป็นจำนวนเงินที่เยอะมากๆนะครับผมซึ่งผมก็อยากจะให้ท่านผู้ชมเนี่ยไปเล่นกิจกรรมตรงนี้กันนะครับผมก็มันเป็นเงินที่แบบได้แบบพื้นฐานแล้วก็ได้มาง่ายมากๆนะครับผมได้ทั้งเพชรได้ทั้งเงินด้วยนะครับผมกับอีกแบบหนึ่งก็คือการทดสอบตัวละครนะครับผมซึ่งเราจะได้เงิน 15,000 จากการทดสอบตัวละครสุดท้ายของตู้ตรงนี้ด้วยนะครับผมก็ได้ทุกคนอยู่แล้วนะครับผมทุกตู้ที่มีการ rerun ออกมาหรือว่าตู้ไหนก็ตามที่มันมาแล้วนะครับผมท่านผู้ชมสามารถที่จะมาลองเล่นตัวละครฟรีตรงนี้แล้วก็รับเงินตรงนี้ได้นะครับผมต่อมาก็จะเป็นกิจกรรมพวกกิจกรรมอีเวนต์อะไรพวกนี้ต่างๆนะครับผมซึ่งมันก็จะได้เงินในระหว่างที่เราทำ quest ตรงนั้นด้วยนะครับผมกิจกรรมพวกนี้ก็อยากจะให้ท่านผู้ชมเนี่ยไปหาเล่นแล้วก็ไปหาทำกันดูนะครับผมมันได้เงินเยอะจริงๆนะครับผมถึงแม้ท่านผู้ชมจะคิดว่ามันได้น้อยก็ตามนะครับต่อมาในข้อที่2นะครับผมก็จะเป็นการลง Spiral abyss นะครับผมใครที่เป็นมือใหม่เนี่ยก็จะลงยากสักนิดนึงนะครับแต่ใครที่เป็นมือเก่าแล้วเนี่ยก็จะบอกว่าเฮ้ยพี่สบายวันหมู นะครับผมใครที่เป็นมือเก่านะครับผมก็จะแนะนำให้ลงในด่านที่1ถึงชั้นที่8นะครับผมแต่ละชั้นเนี่ยก็จะมีของรางวัลก็คือได้เพชร300นะครับผมแล้วก็ได้เงิน 60,000 Mora นะครับคูณ8เข้าไปนะครับผมเงินเนี่ยก็จะได้ประมาณ 400,000 กว่าๆซึ่งเป็นจำนวนเงินที่เยอะพอสมควรนะครับผมสำหรับคนที่เป็นผู้เล่นใหม่ นะครับ ต่อมาในชั้นที่9ถึงชั้นที่2นะครับผมความต่างกับชั้นปกติเนี่ยก็จะต่างกันตรงที่ว่าจะมีการรีทุกๆวันที่1ถึงวันที่16ของแต่ละเดือน นะครับในชั้นที่9นี้นะครับผมก็จะ ลดเพชรไปประมาณครึ่งหนึ่งนะครับผม9ถึง12เนี่ยก็จะลดเพชรไปครึ่งหนึ่งนะครับผมจากชั้นที่1ถึง8นะครับแต่ว่าเงินเนี่ยยังได้เท่าเดิมนะครับถ้ารวมเงินตั้งแต่ชั้นที่9ถึงชั้นที่12เนี่ยก็จะประมาณ 240,000นะครับซึ่งถ้ารวมกับในชั้นที่1กับจุด8และกับชั้นที่8แล้วเนี่ยก็จะเกือบล้านกันเลยทีเดียวนะครับก็เป็นจำนวนเงินที่เยอะพอสมควร นะครับใครที่เป็นผู้เล่นใหม่เนี่ยผมก็จะแนะนำให้ท่านผู้ชมเนี่ยมาเล่น Spiral abyss กันนะครับผมมันได้เงินแล้วก็ได้เพชรเนี่ยเยอะจริงๆนะครับแต่ใครที่เป็นผู้เล่นเก่าเนี่ยก็จะลงได้แค่เพียงชั้นที่9แล้วก็ชั้นที่12เท่านั้นนะครับผมทุกๆวันที่1กับวันที่16นะครับ ใครที่เป็นผู้เล่นใหม่แนะนำ Spiral abyss เนี่ยดีมากๆนะครับผมได้ทั้งเพชรแล้วก็ได้ทั้งเงินนะครับ ต่อมาในวิธีที่3นะครับผมก็จะเป็นการเอา sigil เนี่ยไปแลกเป็น Mora หรือว่าเงินนะครับผมหน้าตาของ sigil เนี่ยก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมหน้าตาของแต่ละเมืองเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะครับอันนี้ของอินาซึมะก็จะเป็นสีม่วงนะครับผมมันแต่ก็จะเป็นสีเขียวๆนะครับของหินเนี่ยก็จะเป็นหน้าตาสีน้ำสีเหลืองๆประมาณนี้เลย นะครับ sigil แต่ละอันนะครับผมจะได้จากการที่เราไปสำรวจ map ต่างๆนะครับผมก็จะเป็นเก็บกล่องจาก puzzle เก็บกล่องตาม map นะครับผมหรือว่าเก็บกล่องลอยน้ำนะครับผมได้ sigil หมด นะครับ sigil นะครับผมเราก็เอามาแลกตาม NPC ที่อยู่ตาม map ตรงนี้เลย นะครับผมมันจะเป็น NPC ที่อยู่ตามเครื่องเพชรตรงนี้ นะครับของหลีเย่เนี่ยก็จะอยู่ตรงนี้นะครับผมมอนแซตเนี่ยก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับมอนแซตจะอยู่ตรงนี้นะครับผมตามร้านเพชรตรงนี้นะ ต่อมาอินาซึมะนะครับผมก็จะอยู่ตรงนี้นะครับผมร้านเพชรตรงนี้ นะครับผมซึ่งท่านผู้ชมเนี่ยสามารถที่จะเดินแล้วก็เอา sigil เนี่ยไปแลกเป็นเงินได้นะครับผมอย่างคนนี้นะครับผม ซึ่งผมก็เอา sigil เนี่ยมาแลกเป็นเงินนะครับ นี่ นะครับผม sigil เนี่ยสามารถที่เอาไปแลกพวกแปลนอาวุธหรือว่าของอย่างอื่นได้นะผมแต่หลักๆแล้วเนี่ยเราจะเอาไปแลกเป็นเงิน นะครับผมก็แลกมานะครับผม นี่ นะครับ2อันเท่ากับ 1,600 นะครับผมก็เป็นจำนวนเงินที่เยอะพอสมควรนะครับผมเพราะว่าการสำรวจ map แต่ละอันเนี่ยมันได้มาเป็นร้อย นะครับ ต่อมาในข้อที่4นะครับก็จะเป็นข้อที่หลายคนเนี่ยมักจะลืมกันนะครับผมก็คือ quest ชื่อเสียงประจำเมือง นะครับในที่นี้เนี่ยเราจะเน้นให้ทำของอินาซึมะนะครับผมเพราะว่าอินาซึมะเนี่ยมันไม่จำเป็นที่ต้องไปนั่งหาเบาะแสของ monster นะครับผมไม่เหมือนของมอนสเตอร์หรือลีเย่เนี่ยมันจะต้องไปนั่งหาเบาะแสนะครับแล้วมันก็จะทำให้เราเนี่ยเสียเวลานะครับในที่นี้เนี่ยผมก็เลยจะแนะนำให้ทำ quest ของอินาซึมะเท่านั้นนะครับผมแล้วก็ต้องเป็น5ดาวด้วยนะครับผมเพราะว่ามันจะได้เงินถึง 30,000 Mora นะครับถ้าเป็น4ดาวเนี่ยจะได้แค่ 25,000 เท่านั้นนะครับผมซึ่งมันได้ค่อนข้างน้อยนะผมก็แนะนำให้ใช้ 30,000 5ดาวตรงนี้เลยนะครับ3 quest เนี่ยก็จะประมาณ 90,000 แล้วนะ ต่อมาใน quest คำขอนะครับผมก็จะได้ quest ละ 20,000 นะครับรวมไปเสร็จทั้งหมด2 quest ตรงนี้นะครับผมก็จะได้ทั้งหมด 150,000 Mora นะครับผมซึ่งตรงเนี้ยเป็นจำนวนเงินที่ไม่ได้มากไม่ได้น้อยก็จริงแต่ว่าเป็นเงินเหมือนกันนะครับผมก็อยากให้ท่านผู้ชมเนี่ยมาทำ quest ตรงนี้นะครับผมเพราะว่ามันได้เงินนะครับ อันนี้นะผมก็ทำได้แค่เพียงสัปดาห์ละครั้งเท่านั้นนะครับผมก็วันจันทร์ก็ให้มาทำใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับถ้าทำไปแล้วนะ ต่อมาในวิธีที่5นะครับผมก็จะเป็นวิธีที่หลายคนเนี่ยไม่ค่อยจะนิยมใช้สักเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่ามันจะต้องเอา artifact ของท่านผู้ชมเนี่ยออกมาขายทิ้ง นะครับผมอย่าง artifact สีม่วงนะผมสีทองเนี่ยขายไม่ได้นะครับผมเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวนะสีม่วงนะครับผมสามารถที่จะขายได้ในราคา 2,500 นะครับผมถ้าเราขาย100ชิ้นก็ประมาณ 250,000 นะครับอย่างสีฟ้านะครับผมขายได้ประมาณ 1,260 นะครับผมสีขาวก็จะขายได้ประมาณ400นะครับผม420นะครับซึ่งปกติแล้วเนี่ย artifact พวกเนี้ยเราจะไม่ค่อยเอามาขายกันนะครับแต่ artifact ที่เราเอามาขายจริงๆเนี่ยจะเป็น artifact ที่เราจะต้องฟาร์มจากตาม map ต่างๆนะครับยกตัวอย่างอย่าง map ตรงนี้นะผมก็จะมี artifact อยู่นะครับก็จะเป็น artifact ดอกไม้สีขาวอันนี้ นะครับผมตาม map เนี่ยมันจะมี artifact อยู่เต็มเลยนะครับผมก็ให้ท่านผู้ชมเนี่ยมาหาฟาร์มกันนะครับถ้าท่านผู้ชมมีเวลาว่างนะครับผมก็แนะนำว่าให้มาฟาร์มตรงนี้นะครับผมมี artifact เยอะแยะนะครับผมไอที่ผมฟาร์มเนี่ยไม่ใช่นะครับผมแต่ว่ามันมีคนที่ทำ loop ฟาร์มเอาไว้หมดแล้วนะครับผมมีตาม YouTube เนี่ยเต็มเลยนะครับผมเขียนไปว่า Genshin Artifact Farming นะครับผมก็มีขึ้นมาหมดแล้วนะครับก็วิธีการฟาร์ม Artifact ในตาม map ต่างๆเนี่ยผมจะไม่ขอทำแล้วกันนะครับผมเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะยุ่งยากนะครับแต่แค่จะมาบอกท่านผู้ชมแค่นั้นเองว่าเราสามารถที่จะเอา artifact พวกนี้มาขายทิ้งได้นะครับผมถ้าท่านผู้ชมร้อนเงินจริงๆนะถ้าต้องการเงินจริงๆเนี่ยก็สามารถมาขายทิ้งได้นะครับ ต่อมาในวิธีที่6นะครับผมก็คือการเอาเหรียญในกาน้ำชาเนี่ยมาแลกเป็นเงิน Mora นะครับผมโดยที่เราจะต้องมีบ้านใน Serenitea Pot ก่อนนะครับผมก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ นะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยเราก็มาคุยกับ NPC นกอ้วนตัวนี้นะครับผม หลังจากนั้นเนี่ยเราก็มาที่คลังสมบัติอาณาจักรนะครับแล้วก็เอาเหรียญจากกาน้ำชาเนี่ยแลกเป็นเงิน Mora ได้เลย นะครับผม1อาทิตย์เนี่ยจะแลกได้แค่เพียง10ครั้งนะครับผมก็คือ 100,000 Mora เท่านั้น นะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยเราก็รออีกอาทิตย์หนึ่งนะครับผมเราถึงจะแลกได้อีกรอบหนึ่งนะครับผม ก็ตรงนี้เนี่ยอาจจะเป็นวิธีที่ได้เงินไม่ค่อยเยอะนะครับผมแต่ก็เป็นวิธีหนึ่งที่ได้เงินเหมือนกัน นะครับผมสำหรับใครที่ขาดเงิน 100,000 พอดีนะครับผมก็วิธีนี้เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ ดีเหมือนกัน นะครับ ต่อมาในวิธีที่7นะครับผมก็คือการเอา Stardust เนี่ยมาแลกเป็นเงิน Mora นะครับโดยวิธีการก็คือเราต้องกด ESC นะผมมาที่ร้านค้านะครับแล้วก็มาที่ร้านค้า Primal นะครับผมมาที่แลกเปลี่ยนด้วย Stardust อันนี้ นะครับผมโดยที่ถ้าใครยังไม่เคยแลกมาก่อนเลยเนี่ยมันก็จะอยู่อันนี้มันก็จะเป็นอันนี้นะครับผม Mora เนี่ยก็จะ 10,000 Mora ต่อ10 Stardust นะครับผมซึ่งอันนี้แลกได้แค่เพียง30ครั้งเท่านั้นนะครับผมก็คือใช้300 Stardust นั่นเอง นะครับ Stardust หาได้จากการอธิษฐานหรือจากการเปิดกาชาเท่านั้นนะครับผมแล้วก็ได้ตัวซ้ำนะครับผมก็คือเป็นเกลือนั่นแหละเอาง่ายๆนะครับ Stardust เนี่ยก็เป็นไอเทมที่แลกไม่ได้นะครับผมได้จากการสุ่มกาชาเท่านั้นนะครับผมก็เป็นไอเทมที่หาได้ง่ายๆแต่ว่าหายากพอสมควรนะครับผมสรุปมันหายากหรือหาง่ายก็ไม่รู้นะครับก็สำหรับใครที่เปิดกาชาไม่บ่อยนะครับผมไม่ได้เติมเยอะเปิดกาชาน้อยนะครับแนะนำว่าให้เอา Stardust เนี่ยแลกแค่เพียง30อันแล้วก็แลกหินกาชาตรงนี้ไว้ก็พอแล้วนะครับผมถ้าไม่ได้ร้อนเงินจริงๆก็ไม่แนะนำให้ใช้20 Stardust ต่อ 10,000 Mora อันนี้นะครับผมมันไม่ค่อยคุ้มนะแต่ว่าถ้าท่านผู้ชมเปิดกาชาบ่อยๆเนี่ยก็อาจจะแลกมาก็ได้นะครับผมก็ 2,000 Stardust ก็เท่ากับเงิน Mora 1M นะครับผมอันนี้ก็แล้วแต่ความรวยของท่านผู้ชมแล้วก็ความคุ้มความต้องการของท่านผู้ชมด้วยนะครับผมว่าควรจะเอา Stardust เนี่ยมาแลกเป็นเงิน Mora หรือว่าแลกเป็นอะไรดีนะครับผมก็แล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับต่อมาในวิธีที่8นะครับผมก็คือการเติม BP หรือว่าการซื้อ Battle Pass นะครับผมก็คืออันนี้ นะครับผมถามว่าถ้าเราไม่เติมเนี่ยเราสามารถที่จะเล่นได้ไหมคำตอบก็คือเล่นได้นะครับผมแต่ว่าของที่ได้เนี่ยมันจะค่อนข้างน้อยกว่าคนที่เติมมากๆนะครับผมดูอย่างเงินตรงนี้นะครับผมอันนี้ได้แค่ 80,000 นะครับแต่ว่าอันนี้ได้ถึง 240,000 ซึ่งมันต่างกันถึง 2-3 เท่านะครับผมก็อันนี้เป็นความต่างชั้นของคนที่เติมกับไม่เติม นะครับผมถามว่าถ้าเติมเนี่ยเราเติมระดับไหนดีนะผมคำตอบก็คือเติมแค่อัศวินก็พอแล้วนะครับผมไม่จำเป็นต้องเติมเทพเจ้านะเพราะว่าเทพเจ้าเนี่ยมันได้แค่นำบัตรเฟอร์นิเจอร์แล้วก็ไอเรซินแค่อีก5อันเท่านั้นเองนะครับผมก็ไม่แนะนำให้เติมสักเท่าไหร่นะครับผมระดับเทพเจ้านะเพราะว่ามันแพงค่อนข้างเยอะนะครับผมก็สำหรับใครที่เติมในร้านค้านะครับผมได้เติมกับพวกร้านเติมเกมต่างๆเนี่ยก็ตรงเนี้ยก็จะถูกขึ้นไปอีก นะถูกลงไปอีกนะครับผมก็แนะนำนะครับผมแนะนำว่าให้เติม BP อัศวินเอาไว้นะครับผมเพราะว่ามันได้ของค่อนข้างเยอะนะ แต่สำหรับใครที่ไม่ได้มีกำลังทรัพย์นะผมก็ไม่จำเป็นต้องเติมก็ได้นะผมแต่ว่าการเก็บเงินเนี่ยหรือว่าการได้เงินได้ไอเทมต่างๆเนี่ยมันก็จะได้น้อยกว่าคนที่เติมก็เท่านั้นเองนะครับ ต่อมาก็จะเป็นวิธีที่9นะครับผมก็จะเป็นวิธีสุดท้ายแต่ยังไม่ท้ายที่สุดในคลิปนี้นะครับผมก็จะเป็นวิธีที่เราเนี่ยใช้กันอย่างแพร่หลายแล้วก็หลายคนก็จะใช้วิธีนี้กันนะครับผมก็คือการตีตดสีทองหรือว่า Ley Line สีทองอันนี้นั่นเอง นะครับผมวิธีการตีง่ายๆเลยนะครับผมก็คือเรากดเปิดนะครับผมแล้วมันก็จะมี monster ออกมานะครับแล้วเราก็ฆ่า monster ออกไปแล้วก็จะมีดอกบัวโผล่ขึ้นมานะครับผมดอกบัวเนี่ยมันก็จะใช้20เรซินนะครับผมในการรับเงิน 60,000 Mora นะครับหรือใช้1 condensed resin นะครับผมในการรับเงินถึง 120,000 Mora นะครับผมวิธีนี้เนี่ยสำหรับใครที่ต้องการเงินนะครับผมก็จะแนะนำวิธีนี้นะครับผมมันเป็นวิธีที่ไวแล้วก็ดีที่สุดแล้วนะครับผมถึงแม้ว่าเราจะต้องเสีย20เรซินก็ตามนะครับ แต่สำหรับใครที่ไม่ได้รีบนะครับผมก็แนะนำว่าให้รอในกิจกรรมของ Ley Line Overflow ดีกว่านะครับผมเพราะว่า Ley Line Overflow เนี่ยมันคือกิจกรรมที่ทำให้คุณเนี่ยได้รับของคูณ2จากดอกไม้ Ley Line พวกนี้ นะครับผมอย่างสมมติว่าถ้าคุณจะเอาเงินนะครับผมปกติแล้วถ้าคุณใช้20เรซินเนี่ยคุณจะได้แค่เพียง 60,000 นะครับผมแต่ว่าถ้าอยู่ในช่วงกิจกรรมเนี่ยคุณใช้20เรซินคุณจะได้ถึง 120,000 Mora กันเลยทีเดียวนะครับผมซึ่งตรงเนี้ยมันเป็นอะไรที่คุ้มมากนะครับผมแต่ว่าวันหนึ่งเนี่ยจะกดได้แค่เพียง3รอบเท่านั้นนะครับผมอันนี้รวมทั้งดอกไม้ฟ้าแล้วก็ดอกไม้สีทองแล้วนะครับกิจกรรมนี้นะผมมันจะมาในช่วงของ10วันสุดท้ายของ patch นะครับผมถึงบอกว่าถ้าท่านผู้ชมเนี่ยไม่ได้รีบเนี่ยผมก็แนะนำว่าให้รอ Ley Line Overflow ดีกว่านะครับผมเพราะว่าอันเนี้ยมันคุ้มจริงๆนะครับผมแต่ว่าเวลาการมาของ Ley Line Overflow เนี่ยมันจะนานสักนิดนึงนะผมเพราะว่าคุณจะต้องรอถึงท้าย patch กันเลยทีเดียวนะครับผมประมาณ10วันสุดท้ายนะครับผมกว่า Ley Line Overflow จะมานะครับก็แนะนำว่าให้รอนะสำหรับใครที่ไม่ได้รีบนะครับผมแต่ว่าถ้ารีบจริงๆเนี่ยก็ตีไปได้เลยนะครับผมไม่จำเป็นต้องรอก็ได้นะครับ ต่อมาในวิธีสุดท้ายนี้นะผมก็จะเป็นวิธีที่ผมเนี่ยจะแถมให้กับผู้เล่นใหม่ที่ยังไม่เคยเก็บกล่องในธนาคารแล้วก็หลังร้านของหมาที่อยู่ในอินาซึมะ นะครับผมในวิธีนี้เนี่ยคนที่เป็นผู้เล่นเก่าก็จะเก็บไปหมดแล้วนะครับผมแต่สำหรับใครที่เป็นผู้เล่นใหม่เนี่ยก็จะยังไม่เคยเก็บอย่างแน่นอน นะครับก็จะแนะนำให้มาเก็บกันนะครับผมเพราะว่ามันจะได้เงินถึง 200,000 Mora กันเลยทีเดียว นะครับผมให้ท่านผู้ชมเนี่ย warp มาที่หลีเย่นะครับผมมาที่ท่าเรือตรงนี้นะ นี่จุด warp ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับผมแล้วท่านผู้ชมเนี่ยก็วิ่งตามผมกันมาได้เลยนะครับผม นี่นะครับ ใครที่มีตัวลมนะผมก็ใช้ตัวลม2ตัวนะครับผมมันจะได้วิ่งเร็วๆนะครับ หลังจากนั้นเราก็ขึ้นบันไดนี้นะครับผมแล้วเราก็เดินเข้าธนาคารที่อยู่ข้างหน้าตรงนี้ได้เลยนะครับผม นี่ธนาคารจะอยู่ตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับผมให้เราเดินมาที่ด้านหลังธนาคารนะครับ กล่อง 200,000 Mora เนี่ยมันก็จะอยู่บริเวณตรงนี้เลยนะครับผมอันนี้ของผมเก็บไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะมันก็เลยไม่มีกล่องตรงนี้อีกนะครับผมก็สำหรับใครที่ยังไม่เคยเก็บเนี่ยก็มาเก็บตรงนี้ได้ นะครับ ต่อมานะครับผมก็จะเป็นกล่องที่อยู่ในอินาซึมะนะครับผมให้เราเนี่ยว้ามาบริเวณตรงนี้นะครับผม หลังจากนั้นเนี่ยท่านผู้ชมก็เดินตามผมมาได้เลยนะครับ ให้เราเนี่ยเดินเข้ามาที่โรงน้ำชาตรงนี้นะครับผม หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะเจอหมาเฝ้าอยู่หน้าร้านนะครับผมแต่ว่าเราไม่ต้องกลัวมันกัดนะครับผมเราก็เดินมาหลังร้านได้เลยนะครับแล้วเราก็เก็บกล่องที่อยู่บริเวณตรงนี้นะผมเราก็จะได้เงินอีก 200,000 Mora ไปแล้ว นะครับผมอันนี้ของผมเก็บไปแล้วนะมันก็เลยไม่มีขึ้นเป็นยังไงกันบ้างนะผมสำหรับทริคแล้วก็วิธีการฟาร์มเงินที่ผมได้สอนท่านผู้ชมไปตั้งแต่ต้นคลิปยันท้ายคลิปนะครับผมแน่นอนว่าของพวกเนี้ยผมได้ลองกับตัวเองมาหมดแล้วนะผมสามารถที่จะฟาร์มแล้วก็เก็บเงินได้จริงๆถึง 100M นะครับผมสำหรับใครที่กำลังมีรถแบบหรือว่าตั้งเป้าหมายไปที่ 100M เนี่ยสามารถที่จะทำตามของผมได้เลยนะครับผมแต่แน่นอนว่าท่านผู้ชมก็จะต้องปั้นตัวน้อยๆแล้วก็ใช้จ่ายอย่างประหยัด นะครับผมของผมเนี่ยก็จะใช้เวลาประมาณ 4-5 เดือนนะครับผมในการเก็บเงินได้ถึง 100M นะครับสำหรับใครก็ตามที่พอจะมีกำลังทรัพย์ในการรีเรซินหรือว่าการซื้อเรซินอะไรพวกนี้ก็จะใช้เวลาน้อยกว่านั้น นะครับแต่แน่นอนว่าของพวกนี้นะผมต่อให้ถึง 100M ไปเราก็ไม่ได้ achievement อะไรมาเพิ่มนะผมเพราะว่าผมก็ไม่ได้ achievement อะไรมาเหมือนกันนะครับสำหรับวันนี้ก็จะมีประมาณนี้นะผมก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่รับฟังกันจนจบนะครับผมถ้าชอบก็กดไลค์แล้วก็ติดตามให้ผมกันด้วยนะผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ